แล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวเองค่ะออกมานะคะ อย่าอายที่จะทำรู้ว่าทุกท่านนะคะ มีความรู้ความสามารถทางเส้นนี้ค่ะ ถามว่ามันยากไหม มันไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่เราค่ะทำความเข้าใจกับตัวเองนะคะ เข้าใจตัวเองก่อนนะคะและทำกับข้าวเก่งมากนะคะ แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ผลงานตัวเอง ไปด้วยกันนะคะ ว่าเอ้ยเราทำอาชีพนี้เหรอเราทำอย่าอายที่เราจะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้หมดค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่เราอย่าอาย การอายนะคะ แต่เราต้องพัฒนาตัวเองให้ก้าวต่อไป ก้าวต่อไปของเราแบบไหนคะ ก็คือเราต้องมาสร้างผลงานเราออกมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ข้อหนึ่งแล้ว บางท่านนะคะ มีความสามารถที่เสริมสวยหน้านี่สวยมากเลยค่ะ เอาตรงนั้นออกมาค่ะเพื่อนๆ เอามาทำอะไรคะ เอามาสร้างรายได้ข้อหนึ่งแล้ว บางท่านนะคะ มีความสามารถที่เสริมสวยหน้านี่สวยมากเลยค่ะ เอาตรงนั้นออกมาค่ะเพื่อนๆ เอามาทำอะไรคะ เอามาสร้างรายได้ มากๆค่ะ เพียงแต่เรายังหาตัวเองไม่เจอ เปิดใจนะคะ เพื่อนๆ เปิดใจนะคะ ไปดูหลายๆท่านค่ะ อาจจะมี เห็นไหมล่ะคะ บางท่านนะคะ เย็บผ้าเก่งมาก แต่ไม่เอาความรู้ความสามารถตัวเองเอามาเปิดแบ่งปันนะคะ นี่ก็อีกพอเราเข้ามาในเป็นชาว creator แล้ว เราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ หลายๆอาชีพที่ท่านค่ะได้เข้ามา แบ่งปันกันนะคะ เราเข้ามาในเป็นชาว creator แล้ว เราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ หลายๆอาชีพที่ท่านค่ะได้เข้ามา แบ่งปันกันนะคะเพื่อนเคล็ดลับดีๆตรงไหนนี้คืออะไรคะค่ะ เพื่อนๆนะคะที่อยากจะทำเป็น creator มืออาชีพนะคะ คืออะไรคะเพื่อนเคล็ดลับดีๆตรงไหนนี้คืออะไรคะค่ะ เพื่อนๆนะคะที่อยากจะทำเป็น creator มืออาชีพนะคะ คืออะไรคะแล้ว ค้นหาตัวเองให้เจอ วันใดวันหนึ่งเราค้นตัวเองเจอเลย มากๆค่ะ เพียงแต่เรายังหาตัวเองไม่เจอ เปิดใจนะคะ เพื่อนๆเปิดใจนะคะ ไปดูหลายๆท่านค่ะ อาจจะมี อะไรนะคะ คือความยากลำบากในตัวเอง แต่เอาความยากลำบากในตัวเองอันนั้นค่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจนะคะ การสร้างรายได้ของเราค่ะ มีได้ทุกอาชีพนะคะ แม้แต่เราจะเก็บของเก่า ขยะนะคะ ก็ยังเป็นอาชีพเราได้นะคะ มันจะไม่มีประโยชน์กับรายได้ของเรา เห็นไหมคะ การที่เราทำกับข้าวเก่งมากนะคะ แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ผลงานตัวเอง ได้มาเยี่ยม ให้กำลังใจนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ความ มุ่งมั่น ความ ตั้งใจนะคะ แล้วเราก็จะได้ไปถึงเส้นชัยในเส้นอาชีพนี้หรออะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ การที่เรามาเปิดใจเปิดตัวที่กล้าจะลงมือทำนะคะ แล้วเราก็จะได้ประสบความสำเร็จนะ เพื่อนๆค่ะ สุภัตตาก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะเพื่อนๆความ มุ่งมั่น ความ ตั้งใจนะคะ แล้วเราก็จะได้ไปถึงเส้นชัยในเส้นเห็นไหมล่ะคะ บางท่านนะคะ เย็บผ้าเก่งมาก แต่ไม่เอาความรู้ความสามารถตัวเองเอามาเปิดแบ่งปันนะคะ นี่ก็อีกข้ออย่าอายที่เราจะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้หมดค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่เราอย่าอาย การอายนะคะ ถึงเราจะเป็นแม่ค้าเราก็มีความสามารถที่จะขายของให้ลูกค้าได้ เอามาเป็นงานนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่สุภัตตาดูแลผู้ทำกับข้าวเก่งมากนะคะ แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ผลงานตัวเอง ไปด้วยกันนะคะว่าเอ้ยเราทำอาชีพนี้เหรอเราทำอาชีพนี้เหรออะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ การที่เรามาเปิดใจเปิดตัวที่กล้าจะลงมือทำ นะคะ แล้วเราก็จะได้ประสบความสำเร็จข้อหนึ่งแล้ว บางท่านนะคะ มีความสามารถที่เสริมสวยหน้านี่สวยมากเลยค่ะ เอาตรงนั้นออกมาค่ะเพื่อนๆ เอามาทำอะไรคะ เอามาสร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะว่าเอ้ยเราทำอาชีพนี้เหรอเราทำแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวเองค่ะออกมานะคะ อย่าอายที่จะทำรู้ว่าทุกท่านนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ ถึงเราจะเป็นแม่ค้าเราก็มีความสามารถที่จะขายของให้ลูกค้าได้ เอามาเป็นงานนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่สุภัตตาดูแลผู้ทำกับข้าวเก่งมากนะคะ แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ผลงานตัวเอง อาชีพนี้เหรออะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ การที่เรามาเปิดใจเปิดตัวที่กล้าจะลงมือทำ นะคะ แล้วเราก็จะได้ประสบความสำเร็จ อย่าอายที่เราจะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้หมดค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่เราอย่าอาย การอายนะคะ หมายถึงว่าเรามี อะไรในตัวเรานะคะ เอามาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆ เหมือนบางท่านนะคะเพื่อนเคล็ดลับดีๆตรงไหนนี้คืออะไรคะค่ะ เพื่อนๆนะคะที่อยากจะทำเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพนะคะ คืออะไรคะ ไปด้วยกันนะคะว่าเอ้ยเราทำอาชีพนี้เหรอเราทำแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวเองค่ะออกมานะคะ อย่าอายที่จะทำรู้ว่าทุกท่านนะคะ มีความรู้ความสามารถสูงวัยนะคะ ยังเอาอาชีพตัวเองมาหารายได้ตรงนี้นะคะ วันนี้เรา พยายามจนมาถึง ประสบความสำเร็จแล้วนะก็หนึ่งแล้ว บางท่านนะคะ มีความสามารถที่เสริมสวยหน้านี่สวยมากเลยค่ะ เอาตรงนั้นออกมาค่ะเพื่อนๆ เอามาทำอะไรคะ เอามาสร้างรายได้ค่ะ แต่เราต้องพัฒนาตัวเองให้ก้าวต่อไป ก้าวต่อไปของเราแบบไหนคะ ก็คือเราต้องมาสร้างผลงานเราออกมาให้เพื่อนๆนะคะ ด้านทางเส้นนี้ค่ะ ถามว่ามันยากไหม มันไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่เราค่ะทำความเข้าใจกับตัวเองนะคะ เข้าใจตัวเองก่อนนะคะ และสูงวัยนะคะ ยังเอาอาชีพตัวเองมาหารายได้ตรงนี้นะคะ วันนี้เรา พยายามจนมาถึง ประสบความสำเร็จแล้วนะคะมาเยี่ยม ให้กำลังใจนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ การแบ่งปันกันหน้าที่นี้คืออะไรคะ ต่างคนก็ต่างที่มา แล้วก็มาคุยกัน มาพบเจอกันนะคะ ก็ ต่างคนก็ เราเข้ามาในเป็นชาว creator แล้ว เราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ หลายๆอาชีพที่ท่านค่ะได้เข้ามา แบ่งปันกันนะคะก็หนึ่งแล้ว บางท่านนะคะ มีความสามารถที่เสริมสวยหน้านี่สวยมากเลยค่ะ เอาตรงนั้นออกมาค่ะเพื่อนๆ เอามาทำอะไรคะ เอามาสร้างรายได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวเองค่ะออกมานะคะ อย่าอายที่จะทำ รู้ว่าทุกท่านนะคะ มีความรู้ความสามารถสูงวัยนะคะ ยังเอาอาชีพตัวเองมาหารายได้ตรงนี้นะคะ วันนี้เรา พยายามจนมาถึง ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ สุภัตตาก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะเพื่อนๆคะถึงเราจะเป็นแม่ค้าเราก็มีความสามารถที่จะขายของให้ลูกค้าได้ เอามาเป็นงานนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่สุภัตตาดูแลผู้การแบ่งปันกันหน้าที่นี้คืออะไรคะต่างคนก็ต่างที่มาแล้วก็มาคุยกันมาพบเจอกันนะคะ ก็ ต่างคนก็ ความ มุ่งมั่น ความ ตั้งใจนะคะ แล้วเราก็จะได้ไปถึงเส้นชัยในเส้น มีอะไรนะคะ คือความยากลำบากในตัวเอง แต่เอาความยากลำบากในตัวเองอันนั้นค่ะมันเป็นแรงบันดาลใจข้อหนึ่งแล้ว บางท่านนะคะ มีความสามารถที่เสริมสวยหน้านี่สวยมากเลยค่ะ เอาตรงนั้นออกมาค่ะเพื่อนๆ เอามาทำอะไรคะ เอามาสร้างรายได้ เห็นไหมล่ะคะ บางท่านนะคะ เย็บผ้าเก่งมาก แต่ไม่เอาความรู้ความสามารถตัวเองเอามาเปิดแบ่งปันนะคะ นี่ก็อีกข้อแต่เราต้องพัฒนาตัวเองให้ก้าวต่อไป ก้าวต่อไปของเราแบบไหนคะ ก็คือเราต้องมาสร้างผลงานเราออกมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทำกับข้าวเก่งมากนะคะ แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ผลงานตัวเอง เพื่อนๆค่ะ สุภัตตาก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ เพื่อนๆทำกับข้าวเก่งมากนะคะ แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ผลงานตัวเอง เราเข้ามาในเป็นชาว creator แล้ว เราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ หลายๆอาชีพที่ท่านค่ะได้เข้ามา แบ่งปันกันนะคะ มีอะไรนะคะ คือความยากลำบากในตัวเอง แต่เอาความยากลำบากในตัวเองอันนั้นค่ะมาเป็นแรงบันดาลใจ ความ มุ่งมั่น ความ ตั้งใจนะคะ แล้วเราก็จะได้ไปถึงเส้นชัย ในเส้นเราเข้ามาในเป็นชาว creator แล้ว เราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ หลายๆอาชีพที่ท่านค่ะได้เข้ามา แบ่งปันกันนะคะ